ครับเอนี่เราอยู่ละเหรอดิมอตรงเต่วันที่สิบมอจั่นสามมอสิบสองต่อเดือนมันรางสองนี่สองมอจันสามไปเจ้าพี่น้อยต้องทุกต้อปถึงนี่ประมาณสงโมเช้าด้วยสเฮ้ยสังเฝาเอ้อันนี้ปันกุ นี่ราดได้คือเลยฮะ <coughs> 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 <leaned into acuerdo>